พอออกจากวัดศรีเมือง ผมก็ไปต่อที่ ประตูไซครับ จะไปดูพระธาตุหลวงครับ แล้วก็อาจจะแวะไปที่ วัดศรีสะเกษและก็หอพระแก้วครับ เดี๋ยวเรา ตามผมไปเลยครับ นี่ผมก็มาอยู่ที่ประตูไซครับ ใคร มาไม่ถึงที่ประตูไซนี่ก็แสดงว่ามาไม่ถึงที่สปป.ลาวนะ ถ้าตอนกลางคืนจะมีน้ำพุนะ ถ้าผมจำไม่ผิด น้ำพุเปิดตอนคืน สำนักงานอะไร ไม่อ่านไม่ออกเหมือนกัน เนี่ยประตูไซ ตอนเย็นน่าจะ work กว่านี้ครับ มันมีที่นั่งเยอะ ให้คนได้นั่งชิวๆ นั่งเล่น สถานที่ยอดฮิตครับ คือใครมาก็ต้องมาที่นี่ ไม่งั้นมาไม่ถึง นักท่องเที่ยวก็เยอะครับ จีนเกาหลี ญี่ปุ่น เราไปสอบถามกันนะครับ ตูไซนี้ จ่ายเท่าไหร่ มาซื้อตั๋วแล้ว
เท่าไหร่แม่ คนละสามค่ะ
คนละสามพัน สามพันกีบนะครับเนี่ย ค่าขึ้นคนละสาม
ถูกปะ
ก็ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบบาท ห้าสิบหกสิบบาท ตกคนละสามสิบบาท ถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เพราะว่า ยี่สิบบาท ผมจะรู้สึกเรทเท่ากับยี่สิบบาท พูดผิด ห้าพันกีบ จะเท่ากับห้ายี่สิบบาทของเมืองไทย สามพันก็น่าครับ สามสิบบาท ต่อหนึ่งคนในการขึ้นมา มีกี่ชั้น ผมก็ลืมนับ อ๋อ ข้างบนก็จะมีของขายครับ เหมือนของที่ระลึกขาย เออ ก็ดีครับ สร้างรายได้ ให้กับคนในพื้นที่ได้ ก็เหมือนกับที่ไทยครับ มีอุทยานมีอะไรก็มีของฟงของฝาก เดี๋ยวผมต้องซื้อ ของฝากไป ของฝาก เยอะ ชั้นนี้ก็จะมี ของฝากเหรียญต่างๆ ของที่ระลึก ชั้นนี้ก็จะกว้างหน่อย มีพงมีพระ ไม้แกะสลัก ของฝากของที่ระลึกได้ครับ มีพวงกุญแจพวงกุญแจ เรามาถึงข้างบนแล้วครับ ข้างบนเป็นประตูใส่ อันนี้แค่เหมือนจะชั้นรองนะ ต้องมีไปอีกชั้นหนึ่ง
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
แล้วเราก็มาถึงพระธาตุหลวงครับ เมื่อกี้จาก การสมบูรณ์ ซื้อไป
พระธาตุหลวง
ซื้อเท่าไหร่
แปดสิบบาท
เอา
เดี๋ยวสีดำนี่เนาะ สีดำนะเข้ากับเสื้อ
คือ
สีขาวนะ
เข้าพระธาตุไม่ได้ครับถ้าไม่ใส่ผ้าสิ้น นี่ครับพระธาตุหลวง นักท่องเที่ยววันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะ ตัวพระธาตุจะอยู่ตรงนี้ สวย สวยงามมาก ข้างๆก็จะเป็นขายของที่ระลึกเหมือน เหมือนกับประเทศไทยครับ ที่เขาขายของที่ระลึกตามสถานที่ท่องเที่ยว นี่คือพระธาตุหลวงครับ ของนครหลวงเวียงจันทร์ ผมจะพาเข้าไปครับ นี่ครับค่าบริการ ค่าบัตรผ่าน สามพัน สำหรับคนลาวต่างชาติเท่ากับหนึ่งหมื่น นี่คือพระธาตุหลวงครับที่ คนนครหลวงเวียงจันทร์เขา เคารพ และบูชา ในพระธาตุ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness Comes and goes. My weakness comes and goes. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
นี่จะเป็น พระ สบายดี สวัสดีครับ ขอ ถ่ายวิดีโอหน่อยเด้อ
โอ้โดย
ได้ได้ <laughs> ขอบใจหลาย อันนี้มาเป็นบุญทุกวัน ทุกมื้อแม่นบ่ คือว่าหรือว่ามาปกติ
โดยมาไหว้ปกติ
ไม่มาไหว้ปกติ อ๋อ
มาลิ้นลาว
เออ เออเชิญชวนแน่
โดยเชิญชวนมาลิ้นลาวเนาะ
อ่า
ประเพณีมาเบิ่งประเพณีฮีตคองของลาว การนุ่งถือโดย
อืม
แล้วก็ความน่าฮักของ
อ๋อ วัฒนธรรมลาว
โดยแม่นแล้วก็
คนลาวก็น่ารักครับ
โดย <laughs> ขอบใจ แล้วก็อาหารการกินมาซิมรสชาติโดย
อ่า
These roads intersect, on each one I reflect. These lines write my story. These places change me, each one replacing. Like night into morning. I miss the open air, the going anywhere, riding with you like we used to.